สวัสดีครับตอนนี้มาอยู่กับเกม ที่ชื่อว่า Blox Fruits กับเกมคุณเอ และเกมนี้มันก็ดีมาก แล้วเดี๋ยวก่อนโอเค ออกได้แล้ว โอเคตอนนี้ มันยังไม่เห็น <laughs> มาแล้ว นี่แหละ อ้าว ชิต เอาเพื่อนหายอีก แล้วมาเล่นเกมนี้ทำไมเอา กลับกลับกลับ เอาล่ะมาอีกเกมหนึ่งแหละ ก็คือใครก็รู้ นี่ความสามารถเราอะ มียมทูตมีบล็อก มี ที่ดาบติดไฟนะ เดี๋ยวให้ตายก่อน จะรู้ เกมแหลกๆเขาเพิ่งเข้ามาอ๋อ แล้ว skill คืออะไรไม่รู้แต่ที่จริงเรากดก่อนอ้าว อี ไม่คิดเนี่ย เดี๋ยวดูนะแล้วมันไม่โหลดวะ เนี่ย มันไม่โหลดดูดิ โหลดดิ อย่า ตรงนี้ก็รู้แล้วอะว่าแดนรีเบอร์ ลิปที่นี่ไง มาสักทีนึงแล้ว เดี๋ยวดูนะ นี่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  เราใช้อันนี้ดีกว่า เนี่ยติดตั้งแล้ว โอเค อุ้ย น่ากลัว นี่ เอ้าอะไรอ่ะทำไมมันค้างวะ มันยังโหลดยังไม่เสร็จแล้วอะไร ของว่านบอก เออเนี่ย อุ้ยได้ มาแล้วกดออกแล้วตรงนี้ โอเค โอ้ย คราวนี้เล่นอย่างได้มันๆแล้ว เอ้าทำไม เอา ไม่เกมมันเป็นไร โอเคไม่เกมมัน แหลกมากเลย ที่จริงได้ตั้งนานแล้ว ที่จริงฉัน ทำลูกบอลเป็นนะ เอายังไงเอายังไง มาดิ เอาอะไรของมันวะ กด skill อยู่เนี่ย ไม่เกรงใจให้กับคนที่เล่นเป็นเลย นี่แหละ นี่แหละ นี่ไง เนี่ย มันแหลกใช่ไหมเนี่ย What? นี่ไงมันก็มี ซ่อน UI ไม่ไหว เบื่อแล้ว เป็นแบบนะ แล้วรู้จักกันบ้างเนี่ย ไม่สงสัยเบคอนอะไร ผมเบคอนน่ะ
โอ้ยอย่ามาวุ่นวายในบ้านโอ๊ยเจ็บ
ดูนะ อ้าว ไม่ใช่ อย่าล้อนะเขาก็แค่ ยังไม่ มาในเกม เขากำลังอยู่ เล่นกันอยู่ นะ จะรู้ว่ามันมีของขวัญในจุดสามนั่นน่ะที่มันมีข้างบนข้างซ้ายตรงนั้น นะ อย่าบอกนะว่า เอายังไง ยังไงยังมาสี่ข้อสูง ยังไง ยังไงมาดิ กด skill พุ่งเลยอะ
ก็ดูไปสิก็ไปอาบน้ำดิ
นี่ไงกด skill อะ ถ้าคุณผู้ชมไม่ ได้เห็นก็ ดูตรงบล็อกนะ ว่า มันมีอะไร บ้าง เดี๋ยวไปก่อน โอเค มาแล้ว มาดูมาดูไม่รู้มาก่อน เออ ไม่เกิดอะไรขึ้น ที่ลูกบอล ถึงเนี่ย เอ้า ใส่ เกมมัน เกม ไอ้นี่มันก็บ่นไม่หยุดเลย เฮ้ยอะไรวะ เมื่อกี้อะไรอยากได้ อีกแล้ว นี่ ไม่ได้โชคเลยอ่ะ โอ้โห เล็ก ไม้แล้วไอ้ที่มันอยู่อะไรเยอะวะ มึงบ้าหรือเปล่า 21 วัน โอเค มาแล้ว เมื่อกี้ก็แค่ฉีก ผิดใจก็อยากรู้ ผิดใจ ผิดใจ นี่ ลูกบอลลูกโป่ง บอลลูกโป่ง นี่ตายเลยว่ะล่ะ มาดิ บอลลูกโป่ง มาดิ ลูกโป่งอ่ะโป่ง ลูกโป่ง เอ๊ะ What? พอถึงสปินแล้วหมุนก็คือคลิปจบเลย เพราะตอนนี้ นาทีแล้ว ถามก่อนก็เลยว่าตาย นี่แต่ นี่แต่ นี่แต่นี่แต่ เน่ นี่ นี่ เนี่ย เนี่ย ไอ้นี่มันก็ไม่หยุดสักทีอุ้ย เกรงใจคนอื่นบ้างเนี่ยจะเป็นเล่นเกมเนี่ยโอ้โห กดได้ดีไม่ดีกด แย่มากเลย เนี่ยมันเกมเนี่ยมันเป็นยังไง โอเค มันจะมาถึงแล้ว โอเคมาแล้ว มาแล้ว ลูกบอลลูกโค้งครับ เอ้ย อะ ฮะทำไมมันเปลี่ยนเป็นอ่ะ ก็ฉันมีเกม ก็ฉันมีออโต้ไงจ้า มันก็เปลี่ยนเองดูดิ ฮะ เต็มไปหมดแล้ว นี่ อุ้ยเรือ นี่ไงผมว่าทำไมมันเปลี่ยนด้านข้าง เป็นแฮกเกอร์นะ รู้หรือเปล่าแฮกเกอร์ และ นี่ระเบิด จะพูดไม่บอกเลย อี skill มันก็ เวียนเหมือนกัน จะพุ่งแต่มันก็ มาเป็นแบบนี้ จะพุ่งนะรู้ไหม เอา skill ยมทูตมัน ไม่ เขียนไม่ เอา skill อะไรดีอุ้ยหมดเวลา แต่พี่ ตายแล้วเว้ยนี่ไง นี่นะ โอ้ตายตาย ฮะ What ทุกคน ให้เลือกว่าใครผิด คนเกม ใน ของเกมกับ ที่พุ่ง